ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล บี เค แปด เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษ ผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ ชูเสื้อแล้วครับทางการอาร์เซนอลประกาศสอยฮาแวร์ตซ์จากเชลซี สาวกเดอะกันเนอร์สได้เฮไม่หยุดเพราะว่าล่าสุดอาร์เซนอลเปิดตัวคายฮาแวร์ตซ์ที่ย้ายมาจากเชลซีเป็นที่เรียบร้อย ด้านนักเตะเปิดใจสุดตื่นเต้น ที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ อาร์เซนอลสโมสรรองแชมป์จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันการคว้าตัวคายฮาแวร์ตซ์เป็นตัวรุกชาวเยอรมันมาจากเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยสตาร์ทีมชาติเยอรมันในวัย ยี่สิบหก ปีจะลงประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทแหละครับทางนี้ฮาแวร์ตซ์จะได้สวมเสื้ออาร์เซนอลหมายเลข ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเบอร์เดิมกับตอนที่เขาเล่นให้กับเชลซี แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่กับสโมสรที่มหัศจรรย์แห่งนี้ และได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ นี่คือสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และผมก็หวังจะประสบความสำเร็จมากมายกับที่นี่ เป้าหมายของผมคือการคว้าแชมป์ ซึ่งผมก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่จะทำให้สำเร็จ เพื่อแฟนๆและทุกคนที่สโมสร ผมตั้งตารอที่จะได้เจอกับเพื่อนร่วมทีม และทีมงานทุกคน เมื่อเรากลับมารวมตัวกันช่วงปรีซีซั่น ฮาแวร์ตซ์เปิดใจหลังจากย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลล่ะครับ ชูสละครับทางการรายที่สองอาร์เซนอลคว้ายูเรียนทิมเบอร์ อาร์เซนอลดึงตัวยูเรียนทิมเบอร์เสริมทัพทางการรายที่สองหลังจ่ายให้อาแจ็กซ์ด้วยค่าตัวรวม add-on อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร และจะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสองแหละครับอาร์เซนอลประกาศยืนยันการคว้าตัวยูเรียนทิมเบอร์ยอดประกาศหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการแล้วทิมเบอร์วัย ยี่สิบสอง ปีจะสัญญากับปืนใหญ่เป็นเวลา ห้า ฤดูกาลหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทละครับ นอกจากนั้นทิมเบอร์จะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสอง ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากเบอร์นี้ว่างลงตั้งแต่วิลเลียมซาลิบากองหลังชาวฝรั่งเศสเปลี่ยนไปใส่เบอร์สอง หลังต่อสัญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทั้งนี้ทิมเบอร์เป็นนักเตะรายที่สองที่ปืนใหญ่เปิดตัวดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ชูสละครับทางการรายที่สามอาร์เซนอลคว้าดิแคลนไลซ์ค่าตัวสถิติสโมสร พร้อมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวสำหรับอาร์เซนอลได้เปิดตัวดิแคลนไลซ์เป็นแข้งใหม่รายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากคายแฮร์ริสและยูเรียนทิมเบอร์พร้อมกับทำสถิติแพงสุดของสโมสรด้วยค่าตัวบวก add-on ทะลุหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์และจะได้ใส่เสื้อเบอร์โปรดด้วยอาร์เซนอลประกาศยืนยันการคว้าตัวดิแคลนไลซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการด้วยการสัญญาระยะยาวและทำสถิติเป็นนักเตะที่ปืนใหญ่ทุ่มเงินเสริมทัพมากที่สุดของสโมสรเวสต์แฮมตกลงขายไลซ์ให้กับอาร์เซนอลตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วที่ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกห้าล้านปอนด์หรือประมาณสองร้อยยี่สิบห้าล้านบาทแต่ที่เปิดตัวช้าเพราะต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างการผ่อนจ่ายค่าตัวขณะเดียวกันไลซ์ทำสถิติเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของอาร์เซนอลซึ่งทุบสถิติเดิมของนิโคลัสเปเป้ปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่มาร่วมทีมด้วยค่าตัวเจ็ดสิบสองล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทเมื่อปี สองพันสิบเก้า อีกด้วยไรซ์เป็นนักเตะใหม่รายที่สามของปืนใหญ่ที่ดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากคายฮาเวสกองหน้าทีมชาติเยอรมันที่ซื้อมาจากเชลซีด้วยค่าตัวหกสิบล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกห้าล้านปอนด์หรือประมาณสองร้อยยี่สิบห้าล้านบาทขณะที่ยูเรียนทิมเบอร์กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นรายที่สองปืนใหญ่จ่ายให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวสี่สิบล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกห้าล้านยูโรหรือประมาณสองร้อยยี่สิบห้าล้านบาททั้งนี้ไลซ์จะได้สวมเสื้อหมายเลขสี่สิบเอ็ดลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกับที่เจ้าตัวเคยใส่ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาแล้ว ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บี เค แปด เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ